สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆรู้จักลูกจันไหมคะ ลูกอินลูกจันเนี่ยคือเอ่อเป็นผลไม้ไม้โบราณชนิดหนึ่ง มีกลิ่นหอมค่ะลูกของมันเนี่ย พอดีวันนี้ไปวัดบางบัวทองแล้วเอ่อไปเจอต้นที่วัดค่ะ เนี่ยค่ะลำต้นลำต้นของต้นอินต้นจัน ลำต้นตรงนะคะ ทรงพุ่มสวย ต้นนี้ทรงพุ่มหนาแน่น แต่ตอนที่เราถ่ายนี่คือช่วงช่วงช่วงกลางวันค่ะ มันจะเลยแสงมันเยอะมันเลยดูเหมือนโปร่งแต่จริงๆแล้วมันจะค่อนข้างร่มเลยล่ะค่ะ นี่นี่ลูกจัน ลูกอินกับลูกจันเนี่ยมันจะต่างกันนะ ลูกอินจะลักษณะลูกกลม แป้น อ้วนตรงก้น แล้วก็มีเมล็ดข้างใน สามารถเอาไปเพาะแล้วก็ปลูกได้ค่ะ ส่วนลูกจันก็ลูกคล้ายกันเพียงแต่ว่าจะแบนกว่า แล้วไม่มีเมล็ดข้างใน รสชาติของเนื้อก็จะเหมือนกัน ลูกอินจันเนี่ยจะมีสรรพคุณทางยาสมุนไพรด้วยคือ ช่วยให้หลับง่ายขึ้น ลูกอินกับลูกจันเวลาสุกจะมีกลิ่นหอมมากค่ะ แต่ไม่ค่อยมีสัตว์หรือแมลงมารบกวนนะคะ วันนี้ที่เก็บมาฝากเพื่อนๆ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นไม้หายากค่ะ เราไม่ค่อยเห็นนะคะ เป็นไม้มงคลแล้วก็เป็นไม้หายากด้วย ต้นนี้ลูกดก เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า ต้นอินจันเนี่ยก็คือต้นไม้ต้นเดียวที่มีลูกทั้งที่เรียกว่าลูกอินและลูกจัน เหมือนกับแฝดอินจันที่อยู่ในคนคนเดียวกัน ต้นไม้ชนิดนี้แหละค่ะที่เป็นที่มาของแฝดอินจัน ก็คือหนึ่งต้นเนี่ยเขามีลูกทั้งสองชนิดสองแบบเลย มองหาลูกเยอะเลยบนข้างบน นี่ค่ะ นี่สามลูกเลยอ่ะอู้ยังดิบอยู่อันนี้ เมื่อก่อนเราก็ต้องรอให้มันหล่นลงมานะ ถึงจะได้ เพราะต้นจะต้องต้นต้นแก่แล้วก็สูงอยู่ในป่าเนี่ยค่ะ ต้นนี้สวยแล้วก็อยู่กลางเมืองด้วย สูงต้นนี้สูงประมาณสองเมตรกว่าค่ะ สองเมตรครึ่ง ถือว่าเป็นต้นที่ยังสาวอยู่แล้วก็บางกิ่งนี่ใช้มือเอื้อมขึ้นไปเก็บได้เลยค่ะ ได้ต้นเล็กมาหนึ่งต้นหลวงพ่อให้มาค่ะ ที่วัดนี่ต้นไม้เยอะ เดี๋ยวคราวหน้าจะให้ดูต้นอื่นๆอีก ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ